สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เข้าสู่เดือนตุลาคม สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อาจต้องเจอระเบิดการเมืองครั้งใหญ่ เพราะรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 158 กำหนดข้อห้ามว่าห้ามนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งติดต่อกันเป็นเวลา 8 ปี นำมาสู่การเคลื่อนไหวตีความการเมืองว่าพลเอกประยุทธ์ยังมีสถานะเป็นนายกต่อไปได้หรือไม่ตามเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้มีการตีความ3ทางเกี่ยวกับคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์ทางที่ 1 พลเอกประยุทธ์ครบกำหนด 8 ปีในวันที่ 24 สิงหาคม 2565 เพราะพลเอกประยุทธ์ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว 2557 ทางที่ 2 พลเอกประยุทธ์อยู่ได้ครบ 8 ปีในวันที่ 9 มิถุนายน 2570 เพราะได้รับครั้งที่ 2 พระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2562 ตามรัฐธรรมนูญ 2560 และทางที่ 3 พลเอกประยุทธ์อยู่ได้ 8 ปีจนถึง 2568 โดยยึดถือวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญวันที่ 6 เมษายน 2560 เป็นหลัก เพราะสถานะเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 158 ตามรัฐธรรมนูญ 2560 ได้เริ่มขึ้นในตอนที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้แน่นอนที่ฝ่ายยืนตรงข้ามคู่อริพลเอกประยุทธ์ต้องยืนอยู่ในทางแรกว่าพลเอกประยุทธ์มีวาระดำรงตำแหน่งถึงแค่ 24 สิงหาคม 2565 เท่านั้น ประยุทธ์ติดกับรัฐธรรมนูญฝ่ายที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์หมดวาระในวันที่ 24 สิงหาคม คือพรรคฝ่ายค้านมีการหารือกันหลายตลบกระทั่งมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งได้ถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้เท่านั้น เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 264 ในบทเฉพาะกาลระบุว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2560 ให้เป็นคณะรัฐมนตรีต่อไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ซึ่งรวมถึงพลเอกประยุทธ์อีกทั้งในมาตรา 264 วรรค 2 กลับไม่มีข้อยกเว้นห้ามไม่ให้นำรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 4 เรื่องห้ามดำรงตำแหน่งนายกเกิน 8 ปีมาบังคับใช้กับพลเอกประยุทธ์แม้รัฐบาลจะอ้างว่าการนับวาระตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ต้องได้รับจากวันที่ได้รับโปรดเกล้าครั้งที่ 2 แหล่งข่าวระดับสูงเพื่อไทยอ่านบทบัญญัติมาตรา 264 วรรค 2 แล้วฟันธงว่ารัฐมนตรีนอกจากต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 แล้ว ทางออกทางเดียวคือให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตีความกฎหมาย ดังนั้นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จึงกล่าวในเรื่องนี้ว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าจะยื่นวินิจฉัย โดยขณะนี้คณะทำงานกำลังพิจารณาว่ายื่นตอนไหนจะเหมาะสมที่สุดโดยเงื่อนไขคือยื่นไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะรับพิจารณาหรือไม่ เนื่องจากข้อกล่าวหาที่เราจะยื่นให้ศาลวินิจฉัยการพ้นตำแหน่งของนายกกรณีดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปี จึงต้องพิจารณาว่าจะยื่นก่อนวันครบกำหนดหรือหลังครบกำหนดแล้ว ถ้ายื่นหลังครบกำหนดมั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญรับแน่นอน แต่ยื่นก่อนครบกำหนดยังไม่มั่นใจว่าศาลจะรับหรือไม่ ซึ่งขณะนี้กำลังพิจารณา หากเราจะยื่นก่อนครบกำหนด หลังวันที่ 7 สิงหาคม จะมีความชัดเจนด้านประเสริฐจันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าเรื่องการดำเนินการกับพลเอกประยุทธ์ ครบ 8 ปี เรามีการคุยเรื่องนี้ในวงพรรคร่วมฝ่ายค้าน สำหรับพรรคเพื่อไทยต้องแสดงบทบาทการนำในเรื่องนี้ขณะนี้ยังมีอยู่2ความเห็นว่าจะยื่นก่อนหรือหลังวันที่ 24 สิงหาคม ยังถกกันอยู่อย่างไรก็ตาม มีข่าวแว่วว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมการเคลื่อนไหวเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งร่างแผนว่าจะใช้ลานคนเมือง หน้าศาลาว่าการกรุงเทพจัดอีเวนต์ปลุกกระแสนายก 8 ปี เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายสื่อสารการเมือง ขณะเดียวกันแกนนำพรรคเพื่อไทยจะจัดอีเวนต์กับมวลชน กระจายรับฟังความคิดเห็นทางข้อกฎหมาย การเมือง เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ เพื่อปูทางไปสู่การยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ขณะที่พรรคเศรษฐกิจไทยที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สส.พะเยาเป็นหัวหน้า ซึ่งถือเป็นคู่อริพลเอกประยุทธ์โดยตรง ร่วมวงกดดันพลเอกประยุทธ์ให้ลงจากเก้าอี้ ก็ออกมาโหนกระแสเรียกร้องให้สังคม ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ปมนายก 8 ปี โดยวิชิตปลั่งศรีสกุล รองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย กล่าวว่า ผมเห็นว่ากรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะครบ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์นั้น ฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ทันที ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2565 เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดไม่ใช่กฎหมายอาญาหรือกฎหมายแพ่งที่ต้องเกิดข้อโต้แย้งก่อนจึงจะฟ้องร้องต่อศาลได้ขณะที่ธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งมีสายสัมพันธ์การเมืองกับพรรคเศรษฐกิจไทยแบบกึ่งทางการชี้ช่องว่าพอเลยวันที่ 23 สิงหาคม 2565 ไปแล้วหากพลเอกประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งต่อก็จะมีความเสี่ยงทั้งตัวพลเอกประยุทธ์เองทั้งคณะรัฐมนตรีและบุคคลที่รัฐมนตรีแต่ละคนแต่งตั้งเพราะมีพระราชบัญญัติปปช.มาตรา 171 ที่ระบุว่าถ้าปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่ทำให้คนอื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหน้าที่ ทั้งที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่และเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองและสำหรับผู้อื่นจะต้องจำคุก 1-10 ปีและปรับ 2,000 ถึง 20,000 บาทสิทธิที่มิควรได้คือรับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งสิทธิต่างๆทั้งหมดนี้มีความเสี่ยงเลยเที่ยงคืน 23 สิงหาคมไปแล้วประชาชนที่เห็นว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายสามารถแจ้งความได้ทั่วประเทศโยงกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนคนไทยที่มีจตุพรพรหมพันธ์เป็นประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินิติธรล้ำเหลือรวมตัวเคลื่อนไหวปมนายก 8 ปีซึ่งกำลังประเมินสถานการณ์ว่าต้องจัดเวทีใหญ่โหนกระแสเรื่องนี้หรือไม่ และยังมีความเคลื่อนไหวภาคประชาชนในนาม 99 พลเมืองออกแถลงการระบุว่าขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เสียสละลาออกจากตำแหน่งก่อนวันที่ 24 สิงหาคม 2565 นี้เนื่องจากนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม ย้อนกลับไปในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก่อนเอ่ยคำว่าพอแล้วปิดฉากนายก 8 ปีหลังการเลือกตั้งปี 2531 ก็เกิดความเคลื่อนไหว 99 ปัญญาชนชนชั้นนำทำหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณากราบใต้ฝ่าละอองพระบาทเกี่ยวกับความวุ่นวายสับสนทางการเมือง ชื่อที่แนบท้ายฎีกาอาทิศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร นายไกรศักดิ์ชุนหวัน รองศาสตราจารย์ธงทองจันทรางศุ ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ศาสตราจารย์ดร.ชยอนันต์สมุทวานิช ใจความตอนหนึ่งระบุว่าความวุ่นวายสับสนในทางการเมืองความเสื่อมในศรัทธาของประชาชนที่มีต่อระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาได้ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะการแตกแยกสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่ทหารข้าราชการและประชาชนเนื่องจากผู้นำทางการเมืองที่รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าคณะรัฐบาลมิได้วางตนเป็นกลางอย่างแท้จริง ปล่อยให้มีการนำกำลังทหารของชาติซึ่งมีไว้เพื่อป้องกันและช่วยพัฒนาประเทศมาแสดงพลังสนับสนุนสถานภาพทางการเมืองส่วนบุคคลจนก่อให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกจนเกินความจำเป็นมิอาจแน่ชัดว่าการยื่นถวายฎีกาวันนั้นมีผลต่อการตัดสินใจของพลเอกเปรมหรือไม่แต่อดีตประธานองคมนตรีก็ยุติบทบาทนายกรัฐมนตรีไว้ที่ 8 ปีแต่คำตอบของพลเอกประยุทธ์ว่าจะอยู่หรือไปลุ้นกันที่ศาลรัฐธรรมนูญขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ดเพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวันทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างหรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ